สวัสดีเช้าวันใหม่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขอบคุณดวงอาทิตย์ ที่ให้พลังและให้พรในเช้านี้และ ขอขอบคุณคำแนะนำและกำลังใจที่มอบให้จากดรประกาย วิศวกรโยธาที่มากประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอขอบคุณพี่วิจารณ์ในข้อเสนอ และแนะนำเรื่องห้องพักหรือบ้านแถวที่มีระเบียงที่ลดหลั่นบนเนินดินที่แข็งแกร่งในแบบ Stepped Balcony Hotel Architecture ในแบบของ The Oberoi Bangalore อินเดีย ที่จะกลายมาเป็นป้อมปราการและแดนสวรรค์ของผู้รักธรรมชาติ และผู้ชื่นชอบความสวยงามของพื้นน้ำบนวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่ไม่มีอะไรมาบดบังสายลมแสงแดดอากาศและภาพของดาวเดือน และนกที่โบยบินบนท้องฟ้าครับและ ที่จะกลายมาเป็นสินค้าแถวหน้าของ MIT ลำดับที่ สิบเอ็ด จากสินค้าหรือโครงการย่อยๆที่เด่นที่มีอยู่แล้วคือ หนึ่ง. สร้างเกาะเทียมบนแผ่นดินสูง ห้าถึงสิบ เมตร ป้องกันน้ำท่วมถาวรบนความโดดเด่น สอง. ห้องกระจกอะคริลิกหลบภัยใต้น้ำลึก สิบ เมตร ขึ้นไปเป็น safe house ปลอดจากภัยของสงครามเครื่องบินและโดรน สาม โรงแรม สาม ดาวใต้น้ำ สี่ ศูนย์ธุรกิจใต้น้ำ ห้า บ้านลอยน้ำสไตล์มอลดีฟส์ หก รีสอร์ทลอยน้ำ เจ็ด บ้านห้องทำงานโรงแรมภัตตาคารลอยน้ำ แปด บ้านลดหลั่นบนเนิน เก้า ห้องป้องกันการโจมตีของโดรนทางอากาศและใต้น้ำ หรือห้อง เอส ซี พี อาร์ ในกรณีโครงการ MIT ที่มีเนื้อที่ ห้าพัน ไร่ขึ้นไปและ สิบ การจัดผังโครงการและผังถนนสายไฟฟ้าใต้ดินแบบของบาร์เซโลนา สเปนในท้ายสุด From the main reason of MIT is today is better than yesterday always จากผมผู้การต้นประธานที่ปรึกษา The Sun Academy ที เอส เอ และว่าที่ผอ.ห้อง เอส ซี พี อาร์ ที่มาพูดแทนครูตุ๊ก ขอบคุณที่รับชมครับ